เช็คคุณสมบัติผู้มีสิทธิ์ได้รับเงินดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาทมีครบ แปด ข้อก็รอรับได้เลย หลังจากที่รัฐบาลแถลงเงื่อนไขโครงการเติมเงินดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาท โดยจะเปิดให้ประชาชนทั่วไปลงทะเบียนระหว่างวันที่ หนึ่ง สิงหาคม ถึง สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐ โดยไม่มีการจำกัดจำนวนประชาชนที่จะเข้าร่วมใช้สิทธิ์ในโครงการโดยมีการกำหนดคุณสมบัติของผู้ที่มีสิทธิดังนี้ หนึ่ง ประชาชนที่มีชื่อและที่อยู่ในทะเบียนบ้าน สอง มีสัญชาติไทย สาม มีอายุตั้งแต่ สิบหก ปีบริบูรณ์ขึ้นไปณวันที่ปิดรับลงทะเบียน สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สี่ ไม่เป็นผู้มีรายได้เกิน แปดแสนสี่หมื่น บาท สำหรับปีภาษี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ห้า ไม่เป็นผู้ที่มีเงินฝากกับธนาคารพาณิชย์และสถาบันการเงินเฉพาะกิจรวมกันเกิน ห้าแสน บาท เธอจะสอบข้อมูลเงินฝาก หก ประเภท หนึ่ง เงินฝากกระแสรายวัน สอง เงินฝากออมทรัพย์ สาม เงินฝากประจำ สี่ บัตรเงินฝาก ห้า ใบรับเงินฝาก หก ผลิตภัณฑ์เงินฝากในชื่อเรียกอื่นใดที่มีลักษณะเดียวกับข้อ หนึ่ง และข้อ ห้า ชัดทั้งนี้เงินฝากดังกล่าวให้หมายความถึงเฉพาะเงินฝากที่อยู่ในรูปสกุลเงินบาทเท่านั้น และไม่รวมถึงเงินฝากในบัญชีร่วม และเป็นเงินฝากกลวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หก ไม่เป็นผู้ที่อยู่ระหว่างต้องโทษจำคุกในเรือนจำ เจ็ด ไม่เป็นผู้ที่ถูกระงับสิทธิ์หรือถูกเรียกเงินคืนในมาตรการโครงการอื่นๆของรัฐ แปด ไม่เป็นผู้ฝ่าฝืนเงื่อนไขของมาตรการโครงการอื่นๆของรัฐ และนี่ก็คือ แปด เงื่อนไขต่างๆผู้ที่จะได้รับเงิน หนึ่งหมื่น บาท ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe B ช่อง สามสี่เก้าสาม